วันนี้มาเล่นกับเอ่อกล้วยไข่นะคะ กับกล้วยไข่ มาซื้อของด้วยนะคะ แล้วก็แวะมาเล่น เมื่อกี้เห็นแวบๆนะคะ กล้วยไข่เล่นกับแม่อยู่นะคะ เขากำลังเล่นกับแม่อยู่กำลังหยอกกับแม่สนุกสนานเลยนะคะ โอ้ได้รถขับสบายเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยเท่จังเลยจ๋าอ๋อนี่จะเดินเข้ามาดูไอ้น้องหมา จ้าเมื่อกี้นี่พี่ยินหนูเห็นเขาอยู่แถวนี้ นะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้อ้อยเห็น เขาเขาหยอกกับแม่เขานะพี่ยิน
อืมอืม
โอ้ยแม่เขาก็ไม่เหงานะเนี่ย
นี่ กินข้าวเสร็จแล้วแม่เขา
อืมนะคะกำลังเดินมาหาน้องนะคะ
ไก่กับ วุ้นเส้น
อ้วนจ้ำม่ำเลย
อืม
ดีแล้วแหละเขาจะได้มีเพื่อน
นั่นแหละ
เอาไปไหนแล้วเห็นเมื่อกี้แวบๆนี่เมื่อกี้หนูเห็นหยอกกันตรงนี้แหละ
ไหนไปทางไหน เออ
ตรงนี้เนี่ยป่ากล้วยนะคะ นี่นะคะป่ากล้วยที่เด็กๆเอ่อ
กล้วยไข่อยู่ไหน
ป่ากล้วยเคยอยู่นะคะ ตรงนี้ เมื่อกี้เห็นน้องหยอกกับแม่เขาอยู่ตรงนี้นะคะเขาวิ่งเล่นแถวนี้กับแม่เขานะคะ อืมไปไหนแล้วสงสัยไปบ้านแล้วมั้ง <laughs> สงสัยไปบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะพาพี่ๆ เอฟ ซี มาหาน้องกล้วยไข่นะคะ ใครคิดถึงน้องกล้วยไข่ วันนี้จะไปหากล้วยปิ้งด้วยนะคะ มาหากล้วยปิ้งด้วย แต่มาหากล้วยไข่ก่อน ตอนแรกจะพาเอ่อสองแสบมาด้วยนะคะ จะพาฉาบกับกล้วยแขกมาด้วยนะคะ แต่ว่าแม่ออยเอ่อขับมอไซค์มานะคะ มาไม่ได้ว่าเมื่อกี้เห็นเห็นวิ่งเล่นอยู่ในแถวนี้นะคะ นี่ในป่ากล้วยนะคะ ที่เขาเคยอยู่นะคะ อ่ะ โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว อ่าจุ๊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 เออทำไมมันมีเยอะแท้ลูกฮะ นะคะ เดี๋ยวพาไปดูพาไปดู โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวขอหันกล้องนะคะ <laughs> เจอแล้วอู้ตุ๊บปุ๊บเลยกล้วยไข่โอ้ยนี่ค่ะ นี่แม่ของเขานะคะ อืม แม่ของกล้วยไข่นะคะนี่ <laughs> โอ้ยลูกดูสิ นี่แม่ของน้องนะคะ แม่ของน้องก็อยู่แถวนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหนเล่นโอ้ยโอ้ยสุดหล่อโอ้ยสุดหล่อโอ้ยสุดหล่อแม่ซื้อไก่มาให้ แม่ซื้อไก่มาให้ลูก มาเร็วพี่ เอฟ ซี อยากเห็น อยากเห็นกล้วยไข่อะตาเอ
แม่กี้ซีบายเจเลยกินข้าวเสร็จแล้วแม่
อู้ตาเออู้ สุดหล่อเว้ยทำไมมันอ้วนจ้ำม่ำเนี่ยเหมือนกับกับกล้วยแขกเลย นี่นะคะ โอ้ลูก นี่แม่ซื้อไก่มาฝากหนูนี่นี่นี่ นี่ดัง ซื้อไก่มาฝากหนูน่ะลูก เห็นไหมนี่ เนี่ยยายยินนะคะ นี่ยายยินมาเล่นกับน้อง <laughs> นะคะ แม่ของน้องกำลังทำกับข้าวอยู่นะคะไอ้เต็ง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 อะเต็ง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 อะเต็งเต็งเต็ง
อร่อยจริงๆแม่เขากินข้าวเสร็จแล้ว
นะ อืมดูนะนี่เขาไปหายายยินทุกวันเลยนะคะ น้องน้องไปเล่นกับยายยินทุกวันเลยนะคะ <chuckles> โอ้ย
อย่านะ ดื้อนะ
หนูล่ะลูกนี่ซื้อไก่มาฝากหนูด้วย
จ้าพอแล้วลูก แต่เองกวนเจ๊เขาไม่เห่านะ อยู่บ้านเขาไม่เห่านะ
ค่ะ เนอเดี๋ยวดูดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยขี้ดื้อ
ซนนะ
ใช่ เขากลัวหนูมาเอาลูกใช่ไหมนั่นแหละเขาไม่เอาหรอกลูก
เขาไม่เอาหรอกมาดูเฉยๆยิ
เอ อ เอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊หังมุกกับน้ำว้าก็อยู่สบายแล้วอุ้ยทำไมดูซิมอมแมมเล่น
เล่น
นะคะ
เล่นกับสามสี่ตัวนู่น
นี่นะคะ น้องกล้วยน้องกล้วย <chuckles> กำลังซน
อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้
นะคะกำลังซน <chuckles> ดูดิ นี่นะคะ น้องน้องกล้วยไข่นะคะ
สี่โมง
จะม่ำโอ้จะม่ำเลย
พอแล้วลูกพอแล้วดังพอแล้ว
ไม่เป็นไรให้เขาเห่าไปเขากลัวคนมาเอาลูกเขา
อืมไม่เอาหรอก
เต้อุ้ยทำไมมันจำหม่ำแต่วะเออโหลจังเลยกล้วยไข่ นี่นะคะอืมดูสิจำหม่ำเลย นี่นะคะสองเดือนกว่าแล้ว
นี่กลัวตอนนี้ล็อกประตูห้องพี่พ้องพอเอ็มอุ้มมาตอนนี้ไปเอ็มกาแฟหัวเราะฮ่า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 
นะ
<chuckles>
หัวเราะไอ้หมูเด้งอ่ะ
หัวเราะไอ้นับตังค์ว่ามันกลัวตอนนี้
โอ้
หัวเราะอ่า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 
อืม
เอาเลย
จ๊ะเออุ้ยดูสิ
เจอพี่แฟหัวเราะมา
น้องน่ารักมากเลยนะคะ
ตอนนี้
เล่นตามภาษานะคะมอมแมมอือฮึมอมแมม <chuckles> เมื่อกี้หนูเข้าไปหยอกกับแม่เขาในป่ากล้วย
อ่ะ เอาลงหายายยินไปลงหายายยินไป
เมื่อกี้เขาไปหยอกกับแม่เขาในป่ากล้วย
นะใช่
ดื้อนัก
โยกสามสี่ตัวไอ้นั่นด้วย
เออ น้องไม่เหงาเลยนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี บอกว่ากลัวน้องจะเหงาไม่มีเพื่อน
ไม่เหงาค่ะ
ที่ไหนได้ไม่เหงาเลยซนอย่างกะลิงเด้อ <chuckles>
คนนู่นไปถึงบ้านยายยินถ้าไม่ส่งมาไม่มาบ้านนะ
เออ ดูดิ ดูดิ
ดูทำดูทำ
ดูดิ
บางทีมันอยู่ในป่ากล้วยไปเรียกหมูเด้งออกมา มันก็วิ่งออกมา
เนอเขาเล่นกับแม่เขา ดีแล้วค่ะ ไม่เขาไม่เหงานะคะ พี่พี่ เอฟ ซี เห็นน้องน้องกล้วยไข่ไหมคะ น่ารักมากเลยจ้ำม่ำเลยนะคะจ้ำม่ำเลย <chuckles> เขายังเขาไปหายายยินตลอดเลยนะคะ เออ นี่อ่ะพี่อันอยู่ซื้อไก่มาฝาก เอาเอาบิบิเนื้อให้เขา อันนี้ไก่ทอดจ้ะบิบิเนื้อให้เขา
ตอนเช้าด้วย
จ้ะอันนี้ของพี่ยิน พี่พี่ยินเอาไว้ให้ให้แม่เขา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
จ้า
ไว้ให้แม่เขา
ะ
จ้าคนก็กินได้บิบิด้วย <chuckles> จ้าว่าไงลูก
เออเออเออ จำได้
ครับ
จำได้หนูจำด้วยนะลูกโอ้ยจำได้จำได้มาอุ้มหน่อยมามาไอ้สุดแสบ
จำได้
นี่นะคะ นี่ไอ้ตัวแสบ
ทีนี้ไม่ให้อุ้มทีนี้ให้เขาอุ้ม
เออเอ้ย <chuckles>
เออโนไอ้รถให้อุ้มตลอดนะ
อืมอืม คิดถึงจังคิดถึงจัง
เห็นแต่ว่า วิ่ง
อืม
ดึงผ้าถุงนี่เกือบ
<chuckles> นะคะนี่อืมอืมเออสุดแสบนี่ เออดูดูสิดูนะคะ ดูโอ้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 ดูสิดูสิดูสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซนนะซนนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้
เอ้ยกัดแม่อ้อยทำไมลูก
ย เล่นนะอยากเล่น
กัดแม่อ้อยทำไม
โอ้สุดๆเลย
นี่ เออซนนะ
เฮ้ยมันซนกว่ากว่าที่บ้านอีกเนี่ย
ซนนะ
อะดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงเออ
แม่กินกับ แม่เขาก็อ้วนนะ
จ้ะ
อืม
อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง
กินอิ่มแล้วเจ้าของยังไม่ได้กินข้าวให้กินอิ่มแล้วนะ
ไอ้กล้วยไข่ อืมนั่นแหละ
แม่มันอะ
โอ้โอ้โอ้ นี่ค่ะนี่นะคะจะมั่มเลยนะคะน้องกล้วยไข่ น้องหมูเด้งแม่ก็ตั้งชื่อหมูเด้ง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 โอ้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 อะอะอะ
คนมา คนมาค่ะ
ลงเลยอยากเล่นจำได้ไหมลูกโอ้ยจำได้เหมือนกัน เจ้าฉาบนี่เอาแต่ใจเด้อ
อืม
เจ้าฉาบเอาแต่ใจ จ้ะร้อยที่นอนของพี่ดิ๊กตลอด จ้ะซื้อให้ก็สักพักหนึ่งก็เป็นร้อยของเขา
อ่า
อืมใช่เป็นรอยของเขาอยากนอนที่นอนของเขาพอพี่ดิ๊กมาก็นั่งมอง <laughs> นะคะนี่สวัสดีค่ะดูดิดิ Hello วูลนำ สวัสดีค่ะ โอ้นี่ Hello Hello นี่เขาบอกว่า Hello นี่ Hello Wool man man Hello มือนำ เอ่อ Can you speak an English <laughs> สวัสดีค่ะ I can เออ I can speak an English little bit ค่ะ Can you speak English <laughs> I can speak conversation เอ่อ English little bit <laughs> Come to play with puppy คนต่างประเทศเขาเข้ามา <laughs> คนต่างประเทศเขาเข้ามาเฝ้ามาดูด้วย
อ่า
จ้าก็มีทั่วโลกอ่ะเพราะว่าเรา YouTube เนาะเขาก็เข้ามาอะตุ้งตุงดิ้งดุงนี่นะคะนี่นะคะโอเคโอเคสี่
อ่าใช่
มาหาแม่มาหาแม่
สี่สี่ puppy สี่ puppy puppy dog นะคะ puppy dog หืม เฮ้ เฮ้
<laughs>
นี่อุ้ยดูดิมอมแมมเลยลูก เดี๋ยวจะวันนี้จะไปหาหมูเด้งเอ๊ะ
แต่ แต่ถ้าไปที่นู่นแม่เขาไม่เห่านะอุ้มยังไงแม่เขาก็ไม่เห่าเขาจะ
จะไปหาหมูปิ้งด้วย
ไอ้อ้อยไหม
คอยดูตลอดเลย
เขากลัวเขากลัวหนูเอาลูกเขาไป
เออนั่นแหละ
อืม
ค่ะตอนแรกว่าจะพามาเล่นด้วยนะคะ This puppy this have uh only one only one
<laughs>
puppy I am a boy ฮะ I am handsome boy ฮะ I am handsome boy เออ <laughs> ดูนะวิ่งเล่นโอ้ยจะมั่มเขาได้กินนมแม่ของเขาแล้วเขาก็จะจะมั่มอย่างนี้แหละ
อืม
ไม่มีใครแย่งกินนม
อ่ะเดินอ่ะเดินเดิน
ใช่
เดิน
<laughs> สองเดือนแล้วค่ะ สองเดือนฉีดฉีดวัคซีนได้แล้วนะ
สองเดือน ใช่
จ้ะฉีดวัคซีนได้แล้วเอ่อถ้าไปปศุสัตว์บุรีรัมย์ก็ไม่แพงจ้ะถ้าเข้าเมืองก็เอาเขาไปฉีดหน่อยเพราะว่าถ้าเขาเป็นลำไส้มันจะเร็วมากเลยนะพี่
เออ
รักษาไม่ทันเลยนะ
ไอ้ไอ้ไอ้
อืม
ถ้าเป็นลำไส้อะ
ไอ้ไอ้ไอ้
รีบเขาพารีบพาเขาไปฉีดมันจะมีวัคซีนห้าโรคที่หนูวัคซีนรวมที่หนูไปฉีดมาแล้วฉีดมาแล้วก็ถ้าเป็นคลินิกก็เข็มสามร้อยเก้าสิบบาทรวมแต่ถ้าปศุสัตว์ก็จะถูกกว่า
ก็คือ
อาจจะครึ่งหนึ่งเลยติดกับธกสบุรีรัมย์อ่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
จ้ะติดกับธกสบุรีรัมย์นั่นแหละพาเขาไปฉีด
ไปปลุกตัวนะคะมี
ปุ๊บตัวน้อย
อืมไปแล้วแม่เขาไปแล้วนะคะเมื่อกี้กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาไอ้นั่นก่อนใบกะเพรามาใส่
อ๋อจ้ะนี่ค่ะน้องสองเดือนแล้วนะคะสองเดือนกว่าๆนิดๆแล้วนะคะ
อืม อืม
กำลังแบบซนนะคะกำลังซนโอ๊ยมีเหาหรือเปล่าลูกอ่าตอนนั้นก็เมื่อวานเพิ่งอาบน้ำให้
อืม อืม นี่แหละถึงคันนะ
อืมแต่แต่ของหนูอะไม่มีเหานะ
อืม อืม
ไม่มีเหาอาบน้ำให้แต่มันคัน
อ่า
นั่นแหละก็ต้องสงสัยต้องได้ไปหาหมอได้ฉีดแล้วแหละฉีดไอ้พวกยาพวกเพราะว่าสองเดือนมันฉีดได้แล้ว
ใช่
จ้ะหมอเขาจะฉีดให้อยู่อืมค่ะอุ๊ยนี่อุ๊ยดูสิคันใหญ่เลยลูก
คันจุง
มันวิ่งเล่นด้วยไงวิ่งเล่น
อืมวิ่ง
อืมนะคะน้องสองเดือนนิดๆแล้วนะคะเอ๊ดูสิจะมาคะ
ได้ไหม ได้หวยไหม
โอ้ไม่ได้ซื้อเลยค่ะขี้เกียจซื้อซื้อไม่เคยได้สักทีก็เลยไม่ซื้อ
ไม่เคยซื้อหรอก
จ้ะจ้ะนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะหนูจะไปไหนลูกหือหนูจะไปไหนลูกไข่จะไปไหนอะเด้ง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 อะเด้ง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 
มาเล่น เดินจนจะเหยียบ
<chuckles>
วิ่งไปวิ่งมา
ดูดิ มาหายายติดยายนะติดยาย
เอ๊ะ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 อะจุ๊บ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 
<chuckles>
จุ๊บจุ๊บ
ดีนะเขาเห็นโอเห็นไก่เห็นไก่
เอ๊ะเอ๊ะ อุ้ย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 กินเอ๊ะหิวนะหิวนะนู่นนู่นกินเสร็จแล้วนะแม่เองกินเสร็จแล้วนะ
<chuckles> มาโก มาเลเซียหรือเปล่าเนี่ย
อืมอืมอื ม
Hello, thank you f- uh, for come to watching นะคะ My English not very good, but uh, I can try to speak English little bit, but uh, you can speak an English <chuckles> because I cannot understand this. <chuckles> Thank you very much. ค่ะมาแล้วแม่เขา
โอ้ยอืม
อืม
แม่เห่าแล้ว
โอ้นะคะดูพี่ๆ เอฟ ซี เข้ามาดูหลายคนเลย
แม่เห่าแล้วลูก
นี่นะคะป่ากล้วยที่น้องวิ่งเล่นนะคะ แล้วแม่ของเขา แม่ของเขานะคะ แม่ของเขา
เห่าแล้ว
อืมนะคะ เดี๋ยวจะเอาหนูหนูจะเอาเสื้อไปให้เอ่อหมูปิ้ง พอดีเสื้อซื้อมาใส่ได้ไม่กี่วันเอง
อืม
แล้วแล้วพวกนี้ใส่ไม่ได้มันอ้วน
อืม
โตเร็วมากของหนูใส่ไม่ได้หรอกลูก
อืม
นะคะ ใส่ไม่ได้ ก็เลยว่าจะเอาไปให้ แล้วก็ไปเจอหมาของเอ่อสมภารเขาเอามาเป็นเป็นหมาจรเขาเอาไปเอาไปทิ้งสิบสี่ตัว ทีนี้แต่ว่าหาบ้านได้ ได้หมดแล้วนะคะ
อืมอืม
นะคะ สวัสดียามเย็นครับ
จ้า
อ้วนจ้ำม่ำพุงพุ้ยเลย
พอแล้วลูกพอแล้ว
เออมีชื่อกล้วยหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยังแต่กล้วยตานีก็ยังเป็นชื่อ แม่ไม่ได้ <laughs> แม่ต้องเฝ้า
<laughs>
เฝ้าป่ากล้วย
พอแล้วลูก
กล้วยตานีนะคะ
พอแล้ว
นะคะนี่
อืม อืม
น้องกล้วยไข่ตระกูลกล้วยนะคะ
อืม
ตระกูลกล้วย
อืม
กล้วยฉาบ กล้วยแขก กล้วยไข่ กล้วยหักมุก กล้วยน้ำว้า กล้วยปิ้ง
อืม
<chuckles> หนูเป็นตระกูลกล้วยค่ะ รอดู รอดูการเติบโตของหนูนะคะ อันนี้ก็ไอตัวซน อู้ นี่ นี่เจ้า เจ้ากล้วยไข่นี่
ไอ้แม่มันอย่าเห่า
<chuckles>
<laughs>
เขาไม่ได้เอาลูกหนูไปไหนหรอกลูก
อืมเขาอ้วนนะแม่เขาดูสิ
อืม นั่นแหละหนูอยากทำหนูอยากจะทำหมันอะ
อืม
จะทำยังไงถึงจะจับได้อะพี่ยิน
จับไม่ได้
เนี่ย หนูอยากจะ
เขาไปคอยนอนกินข้าวอยู่แต่
จะทำยังไงฮึ
จับเขาเวลาเราเดินไปไกลเขาจะเดินหนี
ไม่อยากให้ ไม่อยากให้กินยาคุมอะ คือ คือกินได้ครั้งแรก แต่ครั้งต่อไปอะ
อืม
อยากจะจับ แต่ แต่ต้องดูว่าคลินิกไหนที่เขา เขาออกมา หมายถึงว่ายิงยาสลบอะ ยิงยาสลบที่จะเอาเขาไปทำหมันได้
อืม
อยากจะให้เขาแบบ นี่ ไม่งั้นก็ออกลูกมาอีกเยอะแยะ
อืม
สงสาร ไม่ สงสารเขาไง
อืม
แล้วก็เป็นไอ้เนี่ย ความโชคดีของเด็กป่ากล้วยที่เขามีคนเลี้ยง
อ่านั่นแหละ
นั่นแหละ แต่แม่เขานี่แหละ จะทำยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวจะคุยกับ มันว่างๆ เดี๋ยวจะเข้าไปหาเทศบาล
เราก็เป็นห่วงแม่มันเด้เห็นไหมให้กิน ไม่เคยทิ้งนะใส่หัวอาหารให้กินด้วยทั้งลูกทั้งแม่เขา
อืม
กินด้วยกัน
ค่ะ
เวลาไปนู่น
นั่นแหละ เขาเคยกินด้วยกันไงคะ ดีแล้วเขามีเพื่อน มีเพื่อนกับแม่ แม่ไม่เหงา เห็นหยอกกันเล่นกันอยู่น่ะ
เออเออ
เออ นั่น
เอ๊ะ
น่ะ
ตอนค่ำเขาก็ขึ้นนอนตรงนั้นแหละ
ไปไหนลูกไปไหนไปไหนลูกไปไหน
ตอนค่ำเขาก็ขึ้นนอนตรงนั้น
ไปไหน เขา เขาขึ้นเองใช่ไหม
อืม
โอ้ เก่งจังเลย กระโดดขึ้นเองได้แล้วลูก
เจ๊ะเจ๊ะ
อืม ดูส
แม่เขาก็นอนในป่านั่นแหละ
เขาไม่ยอมออกไปนอนที่อื่น ช เลยใช่ไหม
อืม
นอนแต่ในป่า
เวลาฝนตกเขาจะไปนอนอยู่ใต้บ้าน
อ๋อแต่
ข้างๆบ้านไง
แต่แต่เฉพาะวันเฉพาะช่วงฝนตกเขาก็ถึงจะย้ายที่
ตั้งแต่ปีที่แล้ว ใช่ เขาจะเข้านอนคอยดูปี
เพราะป่ากล้วยมันเย็นไง
คอยคอยดูปีนี้เขาจะเข้านอนใต้ยุ้งไหมคอยดู
อ๋อ
ถ้าเขาไม่นอนก็เขาไปนอนตรงนู้นแหละ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์นะคะ พี่นิพนธ์ก็มาดูเด็ก ๆ ด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณมากเลยนะคะ อุ๊ย ห้าสิบ ห้าสิบ คนเลยที่เข้ามาดูนะคะ
<chuckles>
มาดูกล้วยไข่
<chuckles>
Hi Hi สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ Thank you ค่ะ
ครับไหมลูก
Thank you for come to watching นะคะ อืม this puppy เอ่อ puppy dog นะคะ before he is a stray dog เอ่อขอคุยอังกฤษนิดนึงนะคะ แต่อังกฤษไม่ได้แข็งแรงนะคะ อ่อนอังกฤษแบบว่าอ่อนมากแต่ก็เผื่อว่า เอ่อ พี่ๆที่เขาเป็นยูเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคนต่างชาตินะเขาอาจจะฟัง ภาษาไทยไม่รู้เนาะเดี๋ยวขอคุยแบบงูๆปลาๆ snake snake fish fish นะคะ อืม นั่นแหละ this uh dog he is a stray dog stray dog นะคะ he is stray dog is stay in here นะคะนี่ before stay here but now he have uh they have home already. They have nine nine dog นะคะ This is uh he mom. This this is he mom นะคะ He uh this dog she stay here, she live in here นะคะ เนี่ย but uh have uh, one lady feed food for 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 her นะคะ feed food for her and this her son นะคะ this her son this only one นะคะ if only one to stay near near her นะ and another and another dog have a family already already have family and this uh lady before she take take care uh, the dog that's nine dog and with uh with this dog นะคะ this mom นะคะ English snake snake นะคะ sorry sorry English not very good but I can I will try I will try to speak English for uh can understand นะคะ That's now I come to see today I come to see him นะคะ came to see him and have a six six เอ่อ six dog นะคะ six puppy dog stay uh, around here and I have to go I have to go look นะคะ have to go look and visit them and for now today I uh, come to visit กล้วยไข่นะคะ กล้วยไข่ is lovely dog นะคะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> อังกฤษ snake fish fish snake snake <laughs> ค่ะ นี่แหละค่ะ น้องน้องเอ่อกล้วยไข่นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่เดี๋ยวแม่ออยจะไปเยี่ยมเอ่อกล้วยปิ้งต่อละ เดี๋ยวจะเอาเสื้อไปให้กล้วยปิ้งเดี๋ยวดึกนะ เดี๋ยวค่ำเดี๋ยวจะไปให้ไปให้ข้าวไก่ด้วยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ น้องกล้วยไข่นะคะ น้องอยู่ดีมีสุขนะคะ แล้วก็มีพี่ยินก็ช่วยให้ข้าวด้วยนะคะ ก็ไปยินไปกินข้าวกับพี่ยินด้วย แล้วเขาก็อยู่กับแม่ของเขาด้วยนะคะ ก็อยู่ตามอัตภาพแต่เขาก็มีความสุขนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบอะไรนะคะ ก็พี่พี เอฟ ซี น้องเนาะแม่ออยก็เลยพามามาดูนะคะ
มานี่แล้ว
นี่จะคันนะคะ ที่บ้านก็คันเหมือนกันนะคะ
ทันมานี่นะ มา
อืม เนี่ยเล่นไง ดูสิ ดูสินะคะ
อืมอืม
จ้ำม่ำนะคะจ้ำม่ำเลยนะคะ
อืม
น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ อืม นะคะ โอเคนะคะ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืม
พี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมวันนี้ก็พามาเยี่ยมน้องนะคะ เดี๋ยวออยก็จะไปเยี่ยมน้องกล้วยปิ้งต่อแล้วนะคะ เดี๋ยว เอ่อ ออยจะถ่ายคลิปสั้นนะคะ คลิปช็อตให้พี่ เอฟ ซี ได้ ได้ชมนะคะ ของน้องกล้วยไข่นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
<chuckles> อย่าเล่นขยะลูก
พอแล้ว
อย่าเล่นขยะ
อย่าเล่นอย่า
อย่าเล่นขยะ
มานี่แล้ว
อืมนั่นไปแล้ว
แน่ แน่ซนซน
ไปแล้ว
ซน
จ้ำม่ำมาก จ้ำม่ำมากดูซิเล่นอะไรล่ะลูก
แน่ แน่ แน่
โอ้ไม่เอา ไม่เล่นถุงไม่ไม่เล่น
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เล่น no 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 อุ้ย อุ้ย นู่นมด มด มด มาทางนี้
โอ้มดกัด
มาทางนี้มด มดเยอะด้วย
มา
มดเยอะด้วย
มามา
มดเยอะด้วยลูก
พอแล้วพอแล้ว
เออ
พอแล้ว